สวัสดีครับพี่น้อง เต้ยลาแล้วนะคะ เพชรกีลางหนาแล้วอุ้ยมาคู่งามแต่ลางออกแล้ว <laughs> เต้ยลาแล้วแล้วครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ให้ เวลาถึงตีสองนะคะวันนี้ที่คำเขื่อนแก้ว แล้วเดินทางกันต่อไปที่อำเภอหนองบัวแดง หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิมือนี้เดินทาง สามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลพี่น้อง จากนี้ไป นะคะ มาพี่น้องเขาเตือนลาแล้วแล้ว ลูกข่อย หมดซิปให้กันพี่น้อง อ่า หมดซิปให้กันโอ้ยยางมันปีกกันหมดกับอะไรเนาะ หมดว่าตะกวางตะไคร่ นางเอกตายมาแบบนางสาวไทยนะคะ
แม่เล็กบอกว่า เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งงานเหลืออีกร้อยกว่างาน
<laughs>
เย่แม่เย่แม่ว่าสั่น
เย่ต่อ
แล้วเรียกว่าเย่ว่า
เหลืออีกร้อยกว่างาน
เย่
เป็นเขาสิปิดวงเหรอเขาเรียนอีกตัวกลาง เงียบอยู่
เฮากะลาอยู่ด้วยเนาะพูดถึงว่า งานเท่าไหร่กะลาอยู่ด้วยเนาะ ว่าเป็นหัวหน้าคนนี้ละติพี่น้อง ว่าเป็นหัวหน้าคนไปละติ นี่จังไหน ไปแล้วยี่หลี ไปไปเอา ไปไป โอ้ว่าท่านไปโอ้นี่ดี
เหลือสี่พันสาม
ตอนเราหามัน
ให้ไปสารคามบ่นี่ นอนขอนแก่น
ไปอยู่พอ สารคามไอ้ไปอย่างนั้น เขาสิมาเบิ่งงานบิวงานตกแต่ง
ภายในบ่ ว้าว ก็จะไปเซ็นสัญญาอันเซ็นอะไรพี่เอคือกัน เมื่อนั้นเซ็นบ่นั่นหมองนึง เพิ่นเลยว่าฝากไว้พี่วิทย์พะนะ
มันบ่พอแม่อาจ ขาดแกสิเอาเสียบลงมา
เปิด เอาซีมาเปิดเหรอพี่น้อง คันเลิกตีสองชั่วโมงชั่วโมงก็จะดีได้เนาะ
เออ
<laughs>
เอานาฬิกามาให้ไอ้น้ำเนี่ย
เราก็จะได้มีเวลาพักผ่อน
ตะกี้บ่อยากเลิกแล้วเดือกๆนี่สิ
เอออีแล้ว <laughs> อย่าเรียกว่าผ่านไปแล้วอีกหนึ่งงานเหลืออีกร้อยกว่างานเย่แม่เย่แม่ <laughs> บอกงูเย่
ยังเป็นร้อยอยู่ติบ่ถึง
ร้อยแล้วเนาะ ร้อยสิบเอ็ดงาน วันนี้ก็สิร้อยสิบ <laughs> มันสิเป็นร้อยตัว นี่ก็หัวกะกลางมีหน้าหนึ่ง
เมษาเมษาพฤษภา พฤษภาก็เต็มเมษาก็เต็มก็หกสิบ
อืม
บ่ถึงนั่นดอก
ว่า
บ่ถึงร้อยดอก มันว่อมเลยเด้อ
มีตุนาอีกดิ
มีสุดท้ายมันก็บ่เต็มเด้ล่ะ
ว่า จ้างระเบียบไปนี่โอ้ย
โอ้นี่เด้แม่อา
เขาเจ้าคือประกาศมือปิดวงแล้ว
ให้
ระเบียบ
ให้เพิ่นปิดโลดเราก็เล่นเอาก็ได้ เอาให้เราห้าพันก่อนเนาะ
<laughs> โอ้ย
คุณมีแต่ถ่วงว่าไอ้จอยกูบ่จอยเด้ มันใส่เสื้อตัวน้อยไอ้บ่ค่อยใส่ตัวน้อย
เจ้าสั่งเบิ่งน้ำหนักบ่ข้อยเหลือเจ็ดสิบสี่หนึ่ง จากเกือบเก้าสิบแหม
ไปยังดอกฟ้าว่าบ่
แม่น
เราอยู่ไส
มาแล้ววันนี้เราบ่ลงรถเราล้างหน้าแล้วเราเลยเราว่าเสียดายเสียดายเรามากับไอ้บูมแหม
นะ
มากับไอ้บูมเราไปรับเชิญนั่นอยู่อั่นเวทีรัตนศิลป์
อ๋ออยู่ไส
อยู่ไสวะ อุบลหรือว่าอำนาจนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นสิไปอั่นโคราชต่อ
อืมแล้วเลยมาแวะ
ก็เลยมาจอด กายเราก็เลยจอดก็เลยโทรเอิ้นไปหา โอ้ยแม่เสียดายเด้แม่บ่รู้ว่าสิได้ผ่านคันแม่รู้จักว่าแม่ผ่านแม่สิบ่ล้างหน้าแม่สิลงไปหาบอยว่าซั่นว่า ล้างหน้าแล้วบ่อยากลงมา
โอ้ยเราก็งาม
มันสิเห็นความชั่วร้ายของแม่แล้วว่า โอ้ยก็สวยปานนั้นล่ะแม่ก็เลยว่าอยู่
เออ
<coughs> เออบ่กล้าลงมาคือเก่า หานั่นอยู่
ตัวไหลอย่างเราก็งามครับ
เออเลาก็งามปานนั้นล่ะ
ดูแลตัวเองดีกระดอก
แม่น
อีดอก ดอกฟ้า
พี่ฟ้า มันก็สิเลยไปหาซ้อคือเก่าล่ะพี่น้องแล้วงานจาก
เป็นเก็บท้องแต่ว่าเป็นบ่บ่อยากทายแหม
เจ็บซื่อๆจั่งซี้
เป็นจุกแบบคือจั่งมีลมอยู่ในท้อง บ่ตดบ่หยังแหม
เจ้าต้องหากินน้ำเป๊ปซี่เป๊ปหยังมันเอี้ยมออก
อืม
นี่ดีก็มันมียาหยังก่อนเนาะ ยาอมยำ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 แล้วเอื้อมออกดีดี อยู่ในเซเว่น
โน่นนี่ต้อยเอาเงินให้บ่มื้อคืน
นะคะเราก็จะเดินทางต่อเลย
การเก็บของอ้ายบายแล้วอ้ายลาแล้ว
เราจะเดินทางต่อ
บทบาทเขาก็จะเป็นงามเนาะ
สาม สามร้อยกิโล
ใส่ลายอยู่
งามอยู่คันจอดเรียงกันไว้จั่งซี้
คือหมอลำใหญ่ สีเดียวกัน งามอีหลีเด้
งามอยู่
เลยบารถบัสเฮาเก่า
พวกเก่าแล้วเฮ็ดสีดูกันดอก <laughs>
เพราะว่าทางในมันก็บ่เก่าขนาดรุ่นเก่าเพิ่น
อืม อีหลี โอ้ย รถอันซุมมันเตี้ยๆแหมมันเซาพอเซามาแล่นแล้วเดะ แล้วก็ทางหลังเป็นอิหยังมันเก่าแรงอีหลี ซุมอัน อันกระจกอันอันดึงขึ้นนั่นแหม อืม ซุมื้อนี้มันสิเป็นกระจกแบบนี้เบิดแล้วเดะอืม บานน้อยๆคันน้อยๆ ไป ต้องกินน้ำมันนี้ก่อน พอไปโลด
เออ เออเออ เอาเขาไป
กินน้ำมะพร้าว
ลองไปดีๆล่ะ
พอ ไปโลด เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอารถลูกนั่นเอา
ไปหมู่ฉันก็สิไป ก็จะไปเซ็นอันนั้นอยู่หยังวะ
ไอ้โมดไปไทยซุมื้อวันนั้นไอ้ เป็นบ่ดีในร่างกาย
เจ้าก็สิบ่ออกไปจักหน่อยแหน่ติ
บ่อ้ายบ่ไหวเลยแจ็คกี้แม่น
บ่
อ้ายบ่แม่นนั่น
แต่ว่าเจ้าเว้าให้
เอออ้ายสิเว้าให้
เว้าไมค์ให้
แต่ว่าแบบอ้ายอ้ายในร่างกายอ้ายเป็นแบบ บ่ปกติ
อืม ตามนั้นล่ะ กับพ่อกับแจ๊กกี้กับหมดธนเดชซุมื้อบัดนี้ โอเคครับพี่น้องแจ๊กกี้ก็สิเดินทางกินน้ำบักพร้าวก่อน หำบ่แข็งอีหลีเด้กินน้ำบักพร้าวนี่อีหลี
ฮะ ยังไง
ไปขึ้นไปเอา
ขึ้นไป
ไป บ่แข็งอีหลีของเบิ่งของเจ้าของมันบ่แข็งมันกินน้ำบักพร้าวบ่ มันบ่ได้โดนบ่หรือจั่งใดน้อซั้นดอก ไปแวะขอนแก่นก่อนนะก็ได้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ๊ายบาย